กรุณาถือสายรอสักครู่ ระบบกำลังโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่ ค่ะดิฉันนางสาวรัชพรรับสายนะคะ ไม่ทราบว่าดิฉันเรียนสายอยู่กับคุณอะไรคะ
ชื่อพิมรี่พายค่ะ
พิมรี่พายนามสกุลอะไรคะ
พิมรี่พายไม่มีนามสกุลค่ะ ใครๆเขาก็เรียกกันว่าพิมรี่พายค่ะ
หรอคะ
ใช่ค่ะ
ตัวจริงหรือเปล่าคะขายของให้หนูดูหน่อยได้ไหมคะ
ปร6พิมพ์มาเลยปร6ปลาร้า6ขวด330ตอนนี้ลดเหลือ240รับไหม
F ค่ะ
โอเค นี่อยู่ที่ไหนอะ
โอเคค่ะ
ฉันอยากคุยกับเธอมานานแล้ว
ฮัลโหลค่ะ
มึงโทรมาเจอกูพอดีแหละกูเห็นมึงโทรหาเขาไปทั่วเลยกูจะบอกว่าเขาอะ รับสายมึงอะเขาจับทางกันได้หมดแล้วมึงมาทำงานกับกูไหมมึงจะได้ไม่ต้องไปหลอกคนอื่นกูมีงานให้มึงทำนะกูมีคลินิกกูมีร้านทำเล็บกูมีร้านทำผมแพ็คของกูมีแอดมินกูมีคอลเซ็นเตอร์กูมีงานให้มึงทำเยอะมากมึงจะกรอกพริกกรอกน้ำพริกทุเรียนทอดผักอบถ้ามึงไม่ชอบกินผักกูมีไก่ต้มน้ำปลา
ชอบกินผักค่ะ
นี่มึงอย่าไปทำงานอย่างนี้เลยอีห่าเขาจับทางกันได้หมดแล้วรายได้มันก็โหดหายมึงต้องไวนะมึงต้องเปลี่ยนอาชีพ
ได้ค่ะแม่ เดี๋ยวหนูติดต่อกลับไปนะคะแม่
เอ อมึงโทรมานะเดี๋ยวกูให้งานมึงทำดีๆ
โอเคค่ะ
สุจริตแล้วรับรองเลยมึงจะ happy มากมึงมีความสุขไปทุกวันเนี้ย
โอเคค่ะ ไม่ค่ะแม่
งั้นมึงออกมาทำกับกู
โอเคค่ะแม่ โอเคค่ะ
จ้ะจ้ะ จะได้งานทำนะจ๊ะไม่ต้องไปหลอกใครเขา